คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว คุณมิ้น มาพร้อมกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวของคุณมิ้นและก็คนใกล้ตัวครับที่ได้เจอกับเหตุการณ์บางอย่างหลังจากเสียบุคคลสำคัญไปเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อ16ปีก่อนครับคุณมิ้นมาพร้อมกับเรื่องผู้เลี้ยงดู มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่7กับสายของคุณมิ้นกันเลยครับสวัสดีครับคุณมิ้น
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
คุณมิ้นตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
จากปทุมธานีลำลูกกาค่ะ
เสียงเหมือนไม่สบายเลยอ่ะ
<laughs> ใช่ค่ะพอดีเป็นภูมิแพ้นิดหน่อย
อุ้ยจะไหวเหรอ
ไหวค่ะ
เสียงมันแหบแล้วมัน <laughs> โอ้โหเป็นห่วงกล่องเสียงยังเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่แจ๊ค
เอาเท่าที่ไหวนะ
ค่ะ
คุณมิ้นกับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะพี่แจ๊ค
แล้วปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
เป็นหลักของหนูจะเป็นทั้งฟังสดและย้อนหลังเลยค่ะพี่แจ๊คอยู่กับหนู24ชั่วโมงเลยค่ะ
โหฟังสดนี่จบรายการไหม
จบค่ะ
จบยันเช้ายันสว่างเลยอะครับ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเราไม่ต้องตื่นเช้าไปทำงานดิ
ใช่ค่ะหนูเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกชาย2คนค่ะ
โอ้โหสบายเลยแต่ลูกก็ไม่ตื่นเช้าเหรอ
ตื่นเช้าค่ะแต่ว่าเราไหวสามแฟนช่วยเลี้ยงค่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอดจริงๆกี่ขวบแล้วลูกอ่ะ
มี4ขวบค่ะกับ6เดือนค่ะ
4 ขวบยังพอไหว6 เดือนนี่ ต้องประคบประหงมแบบ พอสมควรเลย
ใช่ค่ะ
นะครับโอเคคุณมิ้นมาว่ากันถึงเรื่องนี้กันเรื่องนี้มันย้อนกลับไปเมื่อ16ปีที่แล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหม ผู้เลี้ยงดู เป็นยังไงครับเรื่องนี้คุณมิ้น
ค่ะ ก่อนเข้าเรื่องนะคะหนูขอสวัสดีพี่แจ๊คค่ะแล้วก็พี่ๆชาว The Ghost Radio นะคะ
ครับ
เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่มิ้น พบเจอมาโดยตรงค่ะมันอาจจะไม่ได้มีผีที่ออกมาน่ากลัวมากแต่มันเป็นเรื่องที่ ประมาณว่ากระทบกระเทือนใจมิ้นนิดนึงมิ้นก็จะพยายามตั้งสติเล่าให้ดีนะคะ
แต่กระทุงมิ้นเล่าช้าๆนะอย่าพูดติดกันเยอะๆๆๆเดี๋ยวจะเหนื่อย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคโอเคได้จ้ะ
ค่ะย้อนกลับไปเมื่อ16ปีก่อนนะคะ
ครับ
มิ้นนะคะเกิดในครอบครัวที่คุณพ่อกับคุณแม่ค่ะแยกทางกัน
อืม
มิ้นก็เลยได้ส่งมาอยู่กับคุณยายค่ะ
อืม
คุณยายของมิ้นนะคะท่านป่วยหลายโรคมากเลยค่ะในตอนนั้นมิ้นยังเด็กมิ้นก็ไม่ค่อยทราบเท่าไหร่ว่าอาการป่วยของคุณยายอะค่ะเกิดจากอะไรบ้าง
ครับ
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งอะค่ะคุณยายเหมือนท่าน ป่วยแล้วไม่สบายหนักมากเลยค่ะแต่ท่านก็ไม่ได้บอกเราว่าท่านเป็นอะไร
อืม
ท่านบอกแค่ว่าให้มิ้นเอาน้องอะค่ะเข้าไปนอนในบ้าน
ครับ
แล้วหลังจากนั้นนะคะก็ได้ยินเสียงคุณยายอะค่ะนอนคล้ายๆเหมือนอาการคนหนาวสั่นอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม
แบบนอนคางอยู่แล้วว่าแบบอืมอืมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เสียงดังมากเลยค่ะจนคนข้างบ้านได้ยินค่ะ คนข้างบ้านเขาเลยแบบเหมือนเดินมาดูคุณยายอะค่ะแล้วก็ส่งตัวคุณยายไปโรงพยาบาล
ครับ
ในสมัยก่อนนะคะโรงพยาบาลนะคะเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลนะคะถ้าคือคนไม่ได้ป่วยหนักมากเขาก็จะให้คนไข้กลับบ้านนะคะ
อืม
วันนั้นคุณยายก็กลับมาบ้านค่ะแล้วพอกลางคืน คุณยายก็มีอาการอีกค่ะ
ครับ
แต่อาการของคุณยายครั้งนี้เหมือนมันจะหนัก เกินที่แบบว่าจะอยู่บ้านได้อะค่ะเพราะว่าคุณยายมีอาการเหมือน ธาตุแตกอะค่ะแบบ
อืม
มีฉี่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะออกมาหมดเลยคุณน้าก็เลยส่งคุณยายไปหาหมออีกรอบหนึ่งค่ะ
อืม ครับ
คุณยายอยู่โรงพยาบาล1คืนค่ะพี่แจ๊คแล้วก็เช้าวันต่อมา วันนั้นมินไปเรียนปกติเลยค่ะพอหลังเลิกเรียนมาปุ๊บ คุณน้าค่ะก็มารับมินที่บ้านค่ะ
อืม
มารับมินให้ไปหาคุณยายแต่คุณน้าก็ไม่ได้บอกค่ะว่าไปหาทำไม
ครับ
พอไปถึงโรงพยาบาลค่ะ มินเล่าเร็วไปไหมคะ
เร็วครับ
ค่ะ
เหนื่อยแล้วใช่ไหมล่ะ <laughs> อ่าอ่า
พอ ค่ะ พอไปถึงโรงพยาบาลค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม
มินก็ไปเจอญาติพี่น้องทุกคนเลยค่ะที่อยู่ที่โรงพยาบาล คนที่เราไม่คิดว่าจะเจอเราก็ไปเจอที่นั่นค่ะ
อืม
แล้วทีนี้พอไปถึงปุ๊บคุณน้าก็เดินมาบอกมินว่าให้เดินเข้าไปคุยกับคุณยาย มินก็เลยบอกคุยอะไรอ่ะคุณยายแบบยังใส่สายออกซิเจนอยู่เลยจะให้เราคุยอะไร
ครับ ครับ
น้าบอกว่าเดินไปคุยกับยายนะว่าเราตั้งใจเรียนเราจะตั้งใจเรียนเราจะเป็นคนดีแล้วเราอยู่ได้
อืม อืม
อ่ะในตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะพี่แจ๊คเราก็เดินไปพูด บอกคุณยายคะเดี๋ยว ยายเดี๋ยวมิ้นท์จะตั้งใจเรียนนะแล้วมิ้นท์จะเป็นเด็กดี
ครับ
และยายไม่ต้องเป็นห่วงมิ้นอยู่ได้มิ้นก็พูดแค่นี้ค่ะพี่แจ๊ค พอมิ้นพูดจบประโยคนั้นคือคุณยายก็หยุดหายใจไปเลยค่ะ
อืม
หยุดหายใจไปทันทีเลยคือแบบตอนนั้นเราก็ตกใจว่าแบบ เหมือนยายเขาล่อเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
หลังจากนั้น งานศพนะคะ เป็นใน part ของงานศพของวันแรกค่ะ วันนั้น ที่บ้านนะคะยุ่งกันมากเลย
อืม
ไปอยู่ที่วัดกันทั้งวันเลยค่ะ แล้วหน้าบ้านของมิ้นนะคะมันจะมีคุณป้าคนหนึ่งเขาเปิดร้านขายลูกชิ้นซึ่งเราก็เป็นญาติกันเนี่ยแหละค่ะ เขา มางานศพในตอนเย็นนะคะแล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังว่า เนี่ยมันมีรถแท็กซี่อ่ะมาจอดอยู่ที่หน้าบ้าน
อืม
มาจอดอยู่นานมากเลย มาจอดนานจนเดินเข้าไปถามว่ามารออะไร
ครับ
แล้วคำตอบที่คุณป้าได้อะค่ะก็คือดูแท็กซี่บอกว่า ไปรับคนมาจากที่วัด
อืม
แล้วเขาเนี่ยเข้าไปในบ้านหลังเนี้ย
ครับ
เข้าไปนานมากเลยผมก็ไม่รู้ว่าเขาเข้าไปทำอะไร
อืม
เขาบอกว่าเขาจะเข้าไปเอาตังค์แล้วก็หายไปเลยแล้วคุณป้าเขาบอกใคร
อืม
ก็บ้านเนี้ยเขาอยู่วัดกันทั้งหมด เขาบอกก็เป็นคุณป้าที่ตาบอดแล้วก็หลังค่อมๆคุณป้าเขาก็เลยเหมือนมีอาการตกใจแล้วเขาก็บอกว่าก็ป้าคนนี้แหละที่เขาตาย
ครับ อืม
ซึ่งลักษณะเนี้ยค่ะเป็นลักษณะส่วนตัวของคุณยายมิ้นเลยมิ้นส่งรูปไปให้พี่แจ็คดูในแชทด้วยนะคะ
อืมอืม
ค่ะ
ครับ
มิ้นก็เลยแบบว่า คุณน้าค่ะก็มาเล่าให้มิ้นฟังมิ้นก็เลยบอกว่า คุณยายเขาคงกลับไปบ้านมั้งเพราะว่านั่นมันเป็นบ้านของเขาอะค่ะ
อืม
พอวันนั้นผ่านไปวันนั้นกลางคืนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะพอเป็นคืนที่สองของงานศพซึ่งเป็นวันที่สามของวันที่คุณยายตายค่ะ
ครับ
ในคืนนั้นค่ะ ประมาณ เที่ยงคืนหรือตีหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ วันนั้น ทุกคนในบ้านนะคะนอนกันอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวมิ้นขออธิบายลักษณะของบ้านมิ้นก่อนนะคะบ้านมิ้นในสมัยก่อนอะค่ะพื้นที่จะเป็นพื้นที่เช่าซึ่งพื้นที่เช่าของเราเราจะไม่สามารถสร้างบ้านที่เป็นปูนได้เพราะถ้าเกิดเขามาเอาที่คืนเราก็ต้องแบบเหมือนรื้อถอนบ้านนะคะพี่แจ๊ค
อืมคุณมิ้นเราไม่ต้องพูดสุดลมหายใจคุณมิ้นอ่า
บ้าน
มันเหนื่อยนะ
ค่ะ
มันสุดลมหายใจเมื่อกี้คือมันแบบมันสุดเลยอ่ะใจเย็น
ค่ะ
เว้นวรรคไปเว้นวรรคไปดีกว่า
ค่ะได้ค่ะ
แล้วเราไม่สบายอยู่ด้วยอืม
บ้านของมิ้นนะคะจะเป็นบ้านสังกะสีค่ะ
ครับ อืมอืมอืม
แล้วก็จะเป็นครอบครัวใหญ่คือมันจะเป็นหลังสังกะสีแบบยาวเข้าไป
อืม
ในแบบเป็นลักษณะยาวค่ะสี่ห้องเรียงกัน
ครับ
แล้วฝั่งขวาจะเป็นสี่ห้องเรียงกันฝั่งซ้ายจะเป็นสองห้องที่เป็นฝั่งแบบว่าตรงข้ามกันนะคะพี่แจ๊ค
อืม
ลักษณะบ้านก็จะเป็นสังกะสีทั้งหมดค่ะประตูบ้านก็จะเป็นสังกะสี
ครับ
ในคืนนั้นนะคะ ทุกคนในบ้านน่ะกำลังแบบหลับสนิทกันเลย
อืม
อยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงหมาหอนนะคะเหมือนไล่มาตั้งแต่ ระยะไกลๆอะค่ะจนมาถึงหน้าบ้านซึ่งบ้านของมิ้นนะคะก็จะเลี้ยงหมาอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ อืม
ซึ่งเป็นหมาที่คุณยายเขาเอามาเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ
ครับ
น้องก็จะแบบเหมือนดีใจอะค่ะกระดิกหางแบบงิ่งๆๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกระดิกหางเหมือนดีใจมากเลย สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงคนโยนเก้าอี้ค่ะซึ่งเป็นเก้าอี้ไม้ที่บ้านมิ้นจะเอาไว้ซักผ้าในแต่ก่อนอะค่ะตัวเตี้ยๆเสียงโยนเก้าอี้ดังตุบ
อืม อืม
แล้วก็นั่งเหมือนเสียงเหมือนแบบคนนั่งแบบฮึบแล้วก็หายใจแบบ <sighs> อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อารมณ์เหมือนแบบคนเหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ สักพักหนึ่งก็เป็นเสียงคนเปิดประตูบ้านค่ะ
อา
ประตูบ้านสังกะสีเวลาเปิดมันก็จะมีเสียงดังแอ๊ดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วเป็นแอ๊ดที่ยาวมากเลยค่ะ สักพักหนึ่งก็จะเป็นเสียงคนมือวางกับสังกะสีอะค่ะ ปึก แล้วก็เดินลูดสังกะสีจากห้องแรกอะค่ะไปยันถึงห้องที่สี่ห้องสุดท้ายของบ้านนะคะ
อืม ครับ
แล้วสังกะสีเวลามีคนเดินจับอะค่ะเสียงมันจะดังแกรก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 อย่างเงี้ยค่ะยาวไปยันหลังบ้าน
อืม อืม
หลังจากนั้นเสียงก็หายไปสักแป๊บหนึ่งค่ะ ก็จะดังกลับมาอีกดังแกรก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 กลับมาหน้าบ้านค่ะ
ครับ
และทีนี้ พ่อเลี้ยงของมินนะคะซึ่งเขาจะอยู่ห้องที่สองฝั่งซ้ายมือ เขาได้ยินเสียงเขาก็คิดว่าใครเขามาเดินตอนกลางคืนในบ้านดึกๆแล้วทำไมถึงเดินลูดบ้านแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคนนอนกันอยู่มันก็จะตื่นนะคะเขาก็เลยเปิดประตูออกมา
อืม อืม
แล้วเขาเห็นเป็นเงาคุณยายอะค่ะยืนหันหลังให้เขาแต่มองหันหน้าเข้าไปในห้องของมิ้นซึ่งมิ้นจะนอนห้องแรกฝั่งขวามือกับคุณยายตั้งแต่เด็กค่ะ
อืม ครับ
พ่อเลี้ยงเขาก็เลยเหมือนแบบอาการตกใจก็เลยปิดประตูไปแล้วก็พูดแค่ว่า แม่เดี๋ยวผมบวชให้นะ
อืม
ไม่ต้องเป็นห่วงพอเขาพูดคำนี้เสร็จปุ๊บ เสียงน้องหมาที่ในซอยอะค่ะก็เสียงหอนไล่กันออกไป หลังจากคืนนั้น มันก็จบลงค่ะพอวันที่3ของงานศพค่ะ
ครับ
วันนั้น
อืม
ทุกคนกลับมาที่บ้านค่ะ ทุกคนแบบมีอาการเหนื่อยล้ามากซึ่งก็หลับสนิทกันหมดตัวมินเองมินก็หลับสนิทแต่ว่ามินน่ะนอนที่ห้องของคุณยายคนเดียวค่ะ
อืม
ในตอนเช้า มินตื่นขึ้นมาค่ะพี่แจ๊ค
อืม
ที่เตียงของมินนะคะมันจะเป็นผ้าปูที่นอนสีเนื้อ มินตื่นขึ้นมาคือแบบที่นอนอะค่ะเปียกเป็นรูปคนซึ่งเป็นคนในที่นี้คือมีหัวมีแขนมีขาเหมือนคนตัวเปียกๆมานอนบนที่นอน
อืม อืม
มินก็เลยลุกขึ้นมาแบบจับหัวตัวเองตัวเองเฮ้ยฉันฉี่แตกหรือเปล่าทำไมฉันถึงฉี่เยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าตัวมินไม่เปียกเลย
ครับ
แต่ข้างๆมินเป็นรูปเปียกแบบเป็นรูปคน
อืม
ตอนเช้ามามินก็เลยเล่าให้คุณน้าฟังค่ะคุณน้าเขาก็เลยพูดแบบทำนองแบบไม่ได้อธิบายเต็มที่แต่ก็พูดทำนองแบบว่าคนเราเวลานอนในโรงเย็นมันจะมีแบบ เปียกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นไอน้ำอะไรอย่างเงี้ย พอโตมามินก็เลยเข้าใจว่าอ๋อที่คุณน้าอธิบายก็คือเหมือนคุณยายไปนอนอยู่ในนั้นแล้วตัวอาจจะเปียกแล้วเขาอาจจะกลับมานอนในที่ของเขาอะค่ะ
อืม อืม
พองานศพคุณยายผ่านไปนะคะ อันนี้จะเป็น part ของ คุณน้ามินที่เจอ คุณน้ามินเล่าว่าในวันนั้นนะคะ
ครับ
คุณน้า <coughs> ขออนุญาตนะคะพี่แจ๊ค
อืม ช้าๆนะช้าๆนะ
ค่ะ
เออ
คุณน้านั่งพับผ้าของลูกสาวคุณน้าที่เพิ่งคลอดค่ะ
อ๋อ
คุณน้ามิ้นคลอดน้องในวันที่คุณยายของมิ้นเสียชีวิตค่ะคือวันที่2 ตุลา ซึ่งพอคุณยายเสียปุ๊บน้ามิ้นก็คลอดน้องสาวคนนี้ออกมาค่ะ
ครับ
น้ามิ้นนั่งพับผ้าอยู่แล้วอยู่ดีๆอะค่ะใบพลูที่อยู่ข้างนอกบ้านอะค่ะ
อืม
ปลิวเข้ามาในห้อง ปลิวเข้ามาในห้องซึ่งในความรู้สึกของคุณน้าคือแบบว่ามันปลิวเข้ามาได้ยังไงในเมื่อแบบใบพลูมันอยู่แบบหน้าบ้านเลยซึ่งถ้าเกิดมันจะปลิวเข้ามาในห้องมันต้องผ่านประตูผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าใบพลูปลิวเข้ามาในห้อง
อ่าใบพลูคือใบหมาก
แล้วพอ ใบที่คนแก่กินหมากอะค่ะ
อ๋อโอเคเออ
ค่ะ
อ่า
แล้วพอตอนกลางคืนปุ๊บ มีคุณป้าค่ะคุณป้าซึ่งทำงานเลิกกะแบบ
อ่า
เลิกดึกอะค่ะ เขาปั่นจักรยานกลับมาที่บ้าน
ครับ
เขาบอกว่าเขาเห็นคุณยาย ยืนชะเง้อหน้าจากริมถนนนะคะแล้วมองเข้าไปในห้องแรกฝั่งซ้ายมือซึ่งเป็นห้องของคุณน้า
อืม
เหมือนมันจะมีบานเกล็ดคุณยายยืนแล้วก็ชะเง้อหน้าแบบเหมือนชะเง้อคอเข้าไปมองอะไรในห้องนั้นนะคะ
อืม
ซึ่งมันตรงกับที่คุณน้าบอกว่าในคืนนั้นนะคะคุณน้านอนหลับอยู่
อืม
แล้วอยู่ดีๆอ่ะสมุดที่เป็นหนังสือบัญชีปกหนาค่ะ
ครับ
อยู่ดีก็หล่นลงมากระแทกพื้นเสียงดังมากแบบ
อ่า อ่า
ผวาเลยแบบดังสุดๆซึ่งมันผิดวิสัยที่แบบมันจะร่วงลงมาเพราะคุณน้าบอกว่าเขาวางอยู่ตรงนั้นทุกวันค่ะ
ครับ
คุณน้าก็เลยบอกว่าคุณน้าเขาก็เลยคิดแล้วแหละว่าต้องเป็นคุณยายแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คุณน้าเขาเลยพูดว่าแม่แม่อย่ามาแบบนี้นะหนูกลัวเพราะคุณน้าเขาเป็นคนแบบที่จะแบบกลัวเรื่องนี้มากเลยค่ะ หลังจากนั้นเสียงมันก็หายไปนะคะแต่ว่ามันก็ยังมีกลิ่นหมากกลิ่นพลูแบบ
อืม
ลอยตลบอบอวนอยู่ในห้องอะค่ะ
อืม
แล้วพอเช้าวันถัดมาก็มีพี่วินมอไซค์อะค่ะ
ครับ
เหมือนกับเขาออกไปขับวินในตอนเช้าประมาณตี 4อะค่ะเขามาเล่าให้ฟังว่าเขาอะค่ะขับรถออกไป ที่จะไปวินเขาเห็นคุณยายอะนั่งอยู่หน้าบ้าน
อืม
แล้วเขาก็วนกลับมาอีกทีตอนตี 5เกือบ6 โมงเช้าเขาก็ยังเห็นคุณยายนั่งอยู่หน้าบ้านเขาเลยทักคุณยายว่า
อืม
ยายมานั่งทำอะไร มานั่งแต่เช้าเลยยุงไม่กัดหรอ
อืม อ่า
คุณยายก็ไม่ได้ตอบอะไรค่ะแค่ยิ้มให้เฉยๆ แล้วทีนี้หนูก็เลยถามพี่เขาว่าอ้าวพี่ไม่รู้หรอว่ายายเสียเขาบอกพี่ไม่รู้พี่เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดซึ่งเขาไปต่างจังหวัดมานานมากเพิ่งกลับมาแล้วก็มาเจอคุณยายเนี่ยค่ะ
อืม อ่า อ่าสุดลมหายใจอีกแล้วสุดลมหายใจอีกแล้วใจเย็นๆเดี๋ยวจะเหนื่อย
ขอโทษค่ะ
อ่าอ่าอ่าไม่ได้เล่าเร็วนะแต่คุณมิ้นเน้นพูดสุดลมหายใจอ่ะเราต้องเล่าไปเว้นวรรคไป
ค่ะใช่ค่ะ
เออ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 
หนูถึงพี่วินแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะก็มิ้นก็เหมือนกับว่าพอคุณยายเสียไปปุ๊บเราก็เหมือนไม่มีใครอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม อืม
เราก็ไปอยู่กับคุณน้าซึ่งคุณน้าเขามีลูกแล้วแล้วก็เขามีครอบครัวซึ่งเราแบบในตอนนั้นในความคิดของมิ้นนะเหมือนมิ้นไปเป็นส่วนเกิน
อืม
ในความคิดของเราเราก็เลยแบบว่าเหมือนอารมณ์แบบดื้ออะค่ะพี่แจ๊คก็เลยแบบว่า
อืม
หนีออกจากบ้านอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยนะคะ
อืม
หนีออกจากบ้านค่ะ หนีไปแบบนานมากเป็นเกือบเดือนเลยค่ะในวันนั้น
อืม
คุณยายน้องสาวคุณยายที่เสียชีวิตอะค่ะ
ครับ
เขาบอกว่า เขาอะนอนอยู่แล้วอยู่ดีๆอะไฟที่บ้านอะก็ดับ
อ่า อ่า
ซึ่งบ้านอะมีทั้งหมด2ชั้นแต่ไฟอะดับแค่ชั้นล่าง
อืม
แล้วก็พอเขาลุกขึ้นมาเหมือนจะไปดูว่าไฟเป็นอะไรอะค่ะ
ครับ
เขาก็เห็นเหมือนคุณยายอะนั่งยองๆอยู่ที่ปลายเท้าค่ะ
อืม
แล้วก็บอกว่าไปตามหลานกลับมาไปตามหลานกลับมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพูดแต่ว่าให้ไปตามมิ้นกลับมาบ้าน
อืม อืม
เช้ามาคุณยายก็เลยเล่าให้คุณน้าฟังค่ะ คุณน้าก็เลยโทรตามมิ้น ด้วยความที่เราแบบเราโกรธอยู่อะค่ะเราก็มาแบบอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาพอเขาเล่าให้เราฟังเราก็เลยแบบว่าคิดว่าแบบ
อืม
ฉันอีกแล้วเหรอฉันทำให้คุณยายเสียใจอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
คุณน้าเขาก็เลยแบบคิดว่า มันก็เรื่องมันก็แบบคุณยายเสียไปเดือน2เดือนแล้วทำไมแบบคุณยายยังแบบ กลับมาให้แบบคนในบ้านเห็นหรือแบบยังให้คนในบ้านรู้สึกอะค่ะ
อืม
เขาก็เลยไปปรึกษาพ่อปู่ค่ะ
ครับ
พ่อปู่อันนี้จะเป็นร่างทรงค่ะเป็นร่างทรงที่บ้านมีเคารพนับถือมากเลย
อืม
เขาเหมือนกับว่าเขาไปให้ร่างทรงอะค่ะสื่อสารกับคุณยายให้หน่อยว่าทำไมคุณยายถึงยังมา วนเวียนอยู่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทางบ้านเขาก็แบบ คิดแบบเหมือนจิตตกอะค่ะว่าทำไมคุณยายถึงไม่ไปเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ร่างทรงก็ได้ความมาว่าคุณยาย เขาเป็นห่วงมิ้นค่ะ
อืม
เขา พูดแต่ว่า ให้คุณน้าค่ะดูแลมิ้นดีๆ
อืม
อย่าตามใจมิ้นมาก
อืม
ทำยังไงก็ได้อย่าให้มิ้นไปอยู่กับคุณแม่เด็ดขาด
อืมครับ
ค่ะ คุณยายย้ำคำนี้มานานมากเลยค่ะพี่แจ๊คตั้งแต่คุณยายมีชีวิต
อ่า ครับ
ว่าแบบว่าห้าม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 ให้มิ้นไปอยู่กับแม่เด็ดขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เพราะว่าคุณแม่เขามีครอบครัวใหม่ไป
อ่า
ค่ะ คุณยายเขาก็เลยบอกว่า มันไม่มีใครให้มิ้นไปทั้งนั้นแหละอะไรเงี้ยเดี๋ยวพวกหนูอ่ะจะดูแลหลานเองแม่ไม่ต้องเป็นห่วง
อ่า อ่า
แล้วทีนี้ คุณยายเขาก็ยังพูดแต่คำเดิมๆอะค่ะว่าแบบว่าอย่าให้หลานไปอย่าให้หลานไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อืม อืม
ในตอนนั้นที่คุณยายเสียชีวิตอะค่ะ เหมือนกับว่าทุกคนเขาในตอนนั้นที่ความที่มินเป็น
อืม
แบบกำลังเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยแหละค่ะพี่แจ๊คเขาก็เลยเหมือนกับทำนองแบบว่า
อืม
กลัวมิ้นจะคุณแม่จะเอามิ้นไปอยู่ด้วยเพราะคุณแม่ไงก็คือคุณแม่อะนะคะ
อ่า ครับ
เขาก็แบบว่าไม่อยากให้มิ้นไปอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่คุณน้าก็ยืนยันว่ายังไงก็ไม่เอาไม่ให้หลานไปเด็ดขาดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หลังจากนั้นมิ้นก็ แบบ ก็กลับมาคิดอะค่ะพอคุณน้ากลับมาเล่าให้ฟังก็กลับมาคิดว่า
อ่า
ฉันอีกแล้วเหรอฉันทำให้ยายแบบรู้สึกแบบนี้อีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นมิ้นก็กลับมา ตั้งใจเรียน
อ่า
ทำชีวิตให้ดีไม่เคยดื้อกับคุณน้าเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าแบบเรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้คุณยายเสียใจ
ครับ
หลังจากนั้นนะคะ ผ่านมา ตอนเนี้ยผ่านมา14ปี
อืม
14แป๊บนึงนะคะพี่
ครับ
ตอนมันเรื่องมันก็ผ่านมาประมาณ14ปีค่ะจนเมื่อ3ปีที่ผ่านมาคุณแม่มิ้นเสียชีวิตลง
อืม
มิ้นก็ เหมือนกับว่าในวันที่คุณแม่เสียค่ะ คุณรถ ambulance นะคะพาคุณแม่ไปที่วัดมิ้นอะไปที่โกศกระดูกของคุณยายแล้วมิ้นก็ไปพูดกับคุณยายว่า
อ่า อ่า
ยายฝากแม่ด้วยนะ
อ่า
คือแม่เขาไม่มีใครอะค่ะ
อ่าอ่าโอเคโอเค
ขอโทษค่ะพี่แจ๊ค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เข้าใจมิ้นพักก่อนโอเค
ค่ะ
อ่า พักก่อนพักก่อน
ค่ะ
อ่าพี่เข้าใจพี่เข้าใจ บางคนก็อาจจะไม่เข้าใจเนี่ยจะมีเนี่ย บอกว่าอะไรนะ แหมเนี่ยผมบอกแล้วว่าเขาว่าไม่สบายผมว่าเป็นห่วงเขา เออแล้วก็ผมรู้แล้วว่าเรื่องนี้มันจะต้องมีอะไรที่มันจะต้องสะเทือนใจอ่ะ อ่านะฮะผมว่าพี่แจ็คขัดใจกับการพูดสุดผมไม่ใช่ขัดใจเนี่ย
ค่ะ
คือผมเป็นห่วงเขาเกิดเขาเป็นลมขึ้นมา เออเขาไม่สบายอยู่
ค่ะ มิ้นก็ไปบอกคุณยายว่า
อ่า อืมอืมอืม
ยายมิ้นฝากแม่ด้วยนะแม่เขาไม่มีใครเขามีแค่ยายอะค่ะ
อืม อืม อืม
เพราะในคืนนั้นมิ้นฝ
อืม
ั นว่าคุณแม่กับคุณยาย มาที่หน้าบ้านค่ะหน้าบ้านหลังที่คุณน้าซื้อให้มิ้นปัจจุบันเนี่ยค่ะ
อืม อืม อืมอืม
แล้วคุณยายเขาก็เหมือนยืนมองแค่ด้านนอกอะค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม
แต่ว่าสายตาที่คุณยายมองมิ้นอะมิ้นยังจำได้ดีเลยว่ามันเป็นสายตาเหมือนเมื่อ16ปีที่แล้วเลยค่ะ
ครับ
แบบ มันเป็นสายตาแบบว่าความห่วงใยความคิดถึงแล้วก็
อืม
<chuckles> นั่นแหละค่ะ เป็นสายตาแบบนั้นเลย
อืม
ในฝันมิ้นก็ได้พูดกับคุณยายว่าแบบว่า มิ้นไม่ต้องยายไม่ต้องเป็นห่วงนะทุกวันเนี้ยชีวิตมิ้นอะดีมากเลย
อืมอืม อืม
มิ้นมีพ่อของลูกที่รักมิ้น
อืม
มิ้นมีลูกที่น่ารัก
อืม
และที่สำคัญคุณน้าของมิ้นทั้งสองคนอะค่ะยังดูแลมิ้นดี เสมอเลยต่อให้มิ้นจะมีครอบครัวออกมาแล้วก็ตามอะค่ะ
ครับครับ
แล้วหลังจากนั้น ก็ไม่มีใคร ฝันหรือพบเจอคุณยายอีกเลยค่ะพี่แจ๊ค
อืม อืมอืม
เรื่องก็มีประมาณนี้ค่ะ
เออนะแต่ก็ทำถูกแล้วล่ะ วันนี้เราต้องบอกเขาให้เขาเข้าใจ เนาะว่าไม่ต้องเป็นห่วงก็ไปสู่ในภพภูมิของเขาไม่ต้องมาดูไม่ต้องมาอะไรแล้ว เหนื่อยเหนื่อยมาเยอะแล้ว เป็นหน้าที่ของเราละที่เราต้องดำเนินชีวิตต่อไป ถูกไหมเรามีครอบครัวที่ดีเรามีสามีเรามีคนที่รักเราละ ส่วนคุณยายก็ไปสู่ในภพภูมิคุณยายเหนื่อยมามากแล้วเนี่ยสื่อสารกับเขาแบบนี้ถูกต้องแล้ว
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
ดีกว่าที่จะไปดึงไปล้างมายายคิดถึงจังเลยมาหาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต่อให้เราจะคิดถึงแค่ไหนเราก็แค่คิดในใจเฉยๆอะค่ะ
เอออืม อืม อืมอืม
แต่ไม่เคยไปพูดแบบว่ามิ้นไม่เคยเลยนะคะไปพูดต่อหน้ารูปหรือว่า
อืม อืม
เวลาไปทำบุญคุณยายไม่เคยพูดเลยว่าแบบคิดถึงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามิ้นกลัวยายเขาจะเป็นห่วงอะค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
เออนะฮะเข้าใจได้นะบางทีแบบ การที่คนนู้นคนนั้นคนนี้ที่คุณมิ้นเล่ามาทั้งหมดเลยอะ ตลอดระยะเวลาที่คุณยายเสียไปแล้วอะเหมือนกับคุณยายยังคงวนเวียนวนเวียนยังไม่ไปไหนหลักๆเนี่ยเป็นห่วงเรา
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
เป็นห่วงเราเลย เออกลัวเราจะอยู่ไม่ได้กลัวเราจะไปนู่นนี่นั่นหลานอะ
ใช่ค่ะ
อืมนะฮะ
คุณแม่เคยเล่าให้ฟังว่าในตอนที่คุณแม่ท้องมิ้นนะคะ
อืม
ตอนนั้นคุณแม่ยังอายุน้อยคุณแม่บอกว่าคุณยายพูดเลยนะคะว่าไม่เอาถ้าเกิดคลอดมาไม่ต้องเอามาให้เลี้ยงนะไม่เอายังไงก็ไม่เอาแต่พอคลอดออกมาปุ๊บมีคนขอมิ้นไปเลี้ยงกลับเป็นคุณยายเองที่แบบว่าไม่ต้องฉันเลี้ยงได้อย่างเงี้ย
มา อ่า อืมอืมเขาเป็นอย่างนี้แหละคนแก่
ใช่ <chuckles>
อ่าปากอย่างใจอย่าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมนะครับโอเคโอเคคุณมิ้นคุณมิ้นขอบคุณมากนะขนาดไม่สบายยัง
ค่ะ
มาเล่าเรื่องพวกเราได้ฟังกัน กลัวมากเลยอ่ะกลัวแบบเล่าไปแล้วจะแบบหายใจไม่ทันเป็นลม
ค่ะ
โอ้
หนูตื่นเต้นมากเลยค่ะพี่แจ็คแล้วก็เป็นภูมิแพ้มาประมาณ2
ย อืม
วันแล้ว
เนี่ยตื่นเต้นด้วยเป็นภูมิแพ้ด้วยพูดสุดลมหายใจด้วยอูตาย ดีนะไม่เป็นลม
<chuckles> ค่ะ
เออโอเค คุณมิ้นขอบคุณนะครับขอบคุณที่มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกันแล้วก็ขอบคุณที่ มาถ่ายทอดเรื่องแบบนี้เพื่อให้หลายๆคนได้เข้าใจได้ฟังว่าการที่เราจะสื่อสารไปถึงคนที่เขาเสียไปแล้วอะสื่อสารยังไงบอกเขาว่าไม่ต้องห่วงนะทุกวันนี้
ค่ะ
หนูมีแบบนี้ผมมีแบบนี้ผมมีคนที่รักผมผมมีครอบครัวผมมีอะไรที่แบบ สมบูรณ์แบบแล้วดีแล้ว เพราะฉะนั้นไปได้เลยไม่ต้องเหนื่อยแล้วไม่ต้องแวะมาดูแล้วเพราะยิ่งแวะมาดูเท่าไหร่จะยิ่งเหนื่อย
ค่ะ ค่ะพี่แจ๊ค
ถูกป่ะเขาจะต้องรวบรวมพลังงานมากน้อยขนาดไหนอ่ะในการที่จะมาปรากฏตัวในการที่จะมาอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะใช่ค่ะ
ถูกป่ะมันต้องใช้พลังงานมหาศาลมากๆเพราะฉะนั้นก็จะเหนื่อย
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะปล่อยให้เขาอยู่ในความทรงจำของเราก็พอค่ะ
ถูกอยู่ในความทรงจำแบบที่เราจะไม่ไปเรียกไปดึงไปรั้งเขากลับมาด้วยนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ต้องเป็นอย่างนั้นนะ โอเคได้คุณมิ้นยังไงขอบคุณมากที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่แจ๊ค
สวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่าคนว่าใช่หมาก็ชอบ